อ่ะ ปั้นข้าวครับ กลมๆน้อยๆครับ อืม ส่ำนี้พอดีครับ ไข่มันซึมเข้าไปง่ายครับ ครับ เตรียมพร้อมครับ เอาข้าวจี่ลงก่อน ทาเกลือเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้นี่
โอ้ เพิ่นอยากกินนำบ่จักแล้ว โอ้ อันน้อยซ้ำบัดนี้หล่น
ยังเซ็นให้ร้าน
ย่างมันให้มันแหมก่อนครับ ย่างมันให้แหมให้ข้าวมันก่อกันก่อน แล้ว แหมแล้วเราก็ทาไข่ จี่ข้าวจี่ย่าง จี่ข้าวจี่ยามหนาวครับ ครับ เบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ ไข่ไก่ก็สดๆจากฟาร์มนะครับ ไข่ไก่ออกมาจากนี่แหละครับ มาจากไก่นี่แหละ ไข่ให้สดๆเลยครับ นี่ไข่ครับ เตรียมพร้อมแล้วครับ รุ่นนี้บ่มีแนวคีบครับ ใช้มือเลยครับ
ให้เฮ็ดผู้เดียวตีไข่ก็บ่แตกโอ้ย
อืม มือดำๆครับ สกปรกพร้อม
อืมดำแต่มืออันนี้ก็ดำ
เล็กย่างก็ดำ นี่ใกล้ๆสิแหมแล้วครับ เครื่องปรุงมีหยังหลายครับ เกลือ ชูรส ไข่ ส่ำนี้ล่ะครับ แซ่บ นาน่ากินข้าวจี่ไหม
มาจีข้าวเร็ว
ไหน
Come on baby
ชื่อจริงชื่ออะไรนะ ฮะ
อ่าลินดา
ชื่ออะไรชื่อจริง
ชื่อเด็กหญิงอะไรมานี่เร็วเอาจะไปไหน กลับบ้านเหรอ
ครับเริ่มแหมแล้วครับเราก็ลงไข่เลย ทาไข่เลยครับ โอ้ จุ่มเลยครับ จุ่มเลย ลืมลืมให้เบิ่งครับพี่น้อง อ่า จุ่มจุ่มจุ่ม จุ่มหลายแซ่บหลายครับ จุ่มน้อยแซ่บน้อย บ่แม่นนะครับเว้าไปเด้อครับ จุ่มพอดีก็พอดีก่อนครับ จุ่มพอมันซึมเข้าไปก่อน ขั้นตอนแรกเนาะ จุ่มไปเรื่อยๆนะครับ จุ่มจนสุก จุ่มส่ำนี้ก็สุก ให้มันสุกซะก่อนแล้วจุ่มอีกครับ อ่า
ไปไหนมา ไปไหนมา เอาดอกไม้มาทำไม
เอามา ใช่ นี่นี่เราก็เปิด
ไม่ใช่ของเล่นนะนี่ของกินนะนี่
นานะได้อะไรนานะ ไหนมาดูหน่อยกินกับข้าวจี่บ่ไหนกินข้าวจี่เหรอเอามาดูเลย
อันนี้อะไรของกินหรือเปล่า
อ่ะ
มันกินไม่ได้มันเป็นดอกไม้
เล่นได้ไหม
เล่นได้เล่นได้จะอ้าอ้า
อ๋อนึกว่าจะเอามากินกับข้าวจี่
ก็มันมีน้ำนายก็นายจนดูได้มันไปไหนก่อน
กินไม่ได้มันสกปรกมันสกปรก
เห็นไหมเสร็จแล้ว
มันสกปรกเดี๋ยวมันแพ้นะ ตึงตึงตะลักแตกตึงแตกตึงแตกตึง เอา ใส่อีกฝั่งหนึ่งกันนะ
อืม อ๋อแหมใส่อีกฝั่งหนึ่งครับ บ่มีแนวคีบครับ มือนี่ล่ะคีบ เคาะอิหยังน้อ วันหยังคือมาเคาะของตึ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 ง
ทดสอบ
ซ้อมบ่ ซ้อมแห่บ่
อืม
นี่ครับ ไข่สดๆจากฟาร์มนะครับ แซ่บเด้อครับ
เลี้ยงเอง
อืม
เลี้ยงเองกินเอง
ไข่ออกมาจากก้นว่าหั้นนี่ก็เอามาเลยครับ
<laughs>
วิตามิน วิตามินอยู่ครบอยู่ครับ ยังบ่ระเหยไปไส นี่ครับเบิ่งใกล้ๆครับ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ยังเป็นน้ำอยู่ มันทันได้แหมปานใดครับ ขอโทษขออภัยนะครับ เหล็กย่างก็ดำแหน่จักหน่อยครับ จี่ก็ออกดำๆนะ ยังบ่ไหม้เด้อครับ เหล็กย่างมันดำ
สไตล์บ้านๆ
เป็นสไตล์บ้านนอกนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ
อาเติ้ลไปไหน
ทาไข่อีก
อานารู้จักเหรอเขาเป็นใครอ่ะ
กินเลยกินเลยกินเลย
กินไหมคะ เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนนะค่อยกิน
อันนี้มันอะไร
ข้าวจี่
ไม่ใช่มีอะไร
มีไข่กับข้าวเหนียว
ไข่อะไร
ไข่ไก่เอามาจากนั่น
จุ่มแล้วครับ
เมื่อกี้ไก่มันอื้อไข่ออกมา
ต้องไข่ออกมาเลยเหรอหรือไก่ก็เออออกมาที่เลย
ใช่ ไม่ได้ขี้มันอื้อไข่ออกมาจากตูดมันเฉย
กิน กินข้าวจี่กับน้ำมันไหม
เอาก็มันไม่ใช่เป็นจะเป็นรูดเหรอ
อ่า
ๆ ไม่
กินข้าวจี่กับน้ำมันไหม
<laughs> จับหัว
ฮะ กินด้วยกันไหม
<laughs> เมียกับจับหัวหลานกับจับหัว ของเสื่อมหมดแล้ว
กินข้าวยัง กินข้าวยัง เอาละครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ได้ที่แล้วครับ ใกล้สุกแล้วครับ แหมแล้วครับ แหมแล้ว เหลืองอ้อยๆเลยครับ
บอกเป็นเป็น
ครับ พอดีคำครับ สองคำหมดพอดีครับ ก้อนบ่ใหญ่ปานใด พอดี พอดี บ่ได้ไหม้เด้ครับ มันเหล็กย่างบ่ดีไหมครับ มัน
ห้องน้ำเป็ดเหรอมั้ง
ออกดำดำแล้วนี่ครับ เรากินเราก็บ่กินดำดำดอก เราสิลูบออก แกะออก อืม
ไปหยังโอดไปหาพี่นุ้ยพี่นุ่มสิ ไอพ่อพี่นุ่มบ่
เราก็พอสิสุกแล้วก็อีกรอบครับ
เอาไปใส่
เคลือบไข่หนาๆ
บ่คือบ่ไปเว้าคือบ่พ่อคือบ่นั่นกันคือบ่
ให้เบิ่งแหน่ เอามาเบิ่งดู
ถ้าพี่ไปหาไผ
หนาๆเออแบบหนาๆจั่งซี้ล่ะครับ
หาพี่นก
พี่นกก็ไม่เห็นไม่เห็นผู้ใดเลยไม่ได้เขาไปเงี้ย
ไปฮอดหมองใด
นั่นน่ะเอาไปซื้อ
อืม
สี่คนสี่คน ขายขายยายซื้อไหม
เออ
ยายซื้อดอกไม้ไหม
ทำไมอ่ะ
ไข่สองหน่วยครับข้าวจี่ หกก้อน เบิดพอดีครับ
โอ้นั่นคือลูกกินมะยางกินทะลุแรงมา
มีแต่ไข่เน้นๆครับไข่เน้นๆไข่หนาๆ
ซื้อหมูหยังหมูโต ก็พี่โอติ มาพี่นกกับมาพี่โป่งกับพี่มาพุ่นเด้พี่ พี่นกพี่โป่ง บ่ที่สามสิบเอ็ดนี่มั้ง สามสิบเอ็ด
อา
กินมื้อใดกันจ้ะ กินเส้นปีใหม่ว่าเป็นสิคือสิเมียไว้อยู่ เจ๊กินก้อนก็ได้ มาติดไฟนี่อยู่นี่ก็มีหอนแม่ร้องเพลงสิ
เอาละเนาะ
สุกแล้วครับสุกแล้ว อ้าวสุกแล้วครับ เงียบแล้วครับสุกเป็นบางอัน ผมสิสิกินให้เบิ่งครับพี่น้องแซ่บส่ำใด ฉีก หมูนะครับ โอ้หอมครับหอม อืม อื้อฮือ อืม นัวนัวนัว อื้อฮือ อืมไข่หอมหอมครับไข่สดๆจากฟาร์มหอม แซ่บครับ นัวกลมกล่อมกับเกลือครับเบิ่งไข่ครับไข่มันซึมเข้ากันกับกับข้าวเลย ซึมเข้ามาฮอดข้างในเลยครับนะครับ อืม แซ่บๆครับ
เอาเก็บ เร็วพ่อกับแม่ถ่ากินข้าวอยู่
อืมอ้าวพอแล้ว
เอาขึ้นมาเอาจานมาพุ่นเดี๋ยวใส่มือเปล่าไปบ่
ใช่ที่ว่า
กิน